อย่างนี้ต้องเจอ พลังผู้ชายค่ะใครอย่าเตะยะ
ฮะท่าอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเจ็บโอ๊ยยายเพตตี้ เฮ้ย แกไปตั้ง100 เข็มมาปวดมากเลยค่ะหมอกล้วย
เฮ้ยเย็บ100 เข็มเลยเหรอ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อีขี้แหละ อันนั้นอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ไหนอ่ะ อุ้ย นี่มันไนกี้แพนด้าที่ฉันอยากได้พอดีเลยอ่ะเขาฮิตกันทั่วโลกเลยอ่ะ ถ้าฉันใส่เนี่ยนะโอปป้า สาระเฮอะต้องชอบฉันแน่เลยอ่ะฉันจะกลายเป็นดาวเด่นในงานวาเลนไทน์เลย
ยายมาเลียเสร็จฉันแน่
ฉันลองใส่ดีกว่า อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันขี้ โอ้โหของใครเนี่ย
เป็นอะไรไหมคะ คุณพี่เป็นอะไรไหมคะ
มีขี้อยู่ในรองเท้าน่ะ
ก็นั่นน่ะสิคะคนนิสัยไม่ดีแถวนี้เนี่ยมาแกล้งหนูอะค่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะว่าฉันเหรอคนนิสัยไม่ดี สวีทกันเลย อยู่เดี๋ยวนี้นะ ทำอะไรกันน่ะ
อะไรอะมาจากไหน
อุ้ย เนี่ยมันแฟนฉันนะและอย่างคืนนี้หมอกล้วยนัดกับฉันนะ
แต่ฉันเจอหมอกล้วยก่อน
โอ๊ยแต่เขาเป็นแฟนฉันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีป้า
ช่อดอกไม้วันวาเลนไทน์เนี่ยเอาไปให้ใครดีนะ คนโสดอย่างเราอ่ะก็ต้องไปเสี่ยงดวง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนทะเลาะกันอีกแล้วโอ้ย
เจอก่อนเธอจะมาแย่งได้ไง
โอ๊ยไม่ได้ฉันเจอก่อน
อุ้ยเพิ่งเจอวันนี้มาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้ยของฉัน
โอ๊ย
หยุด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 ทะเลาะอะไรกันอ่ะโอ้ยเป็นเด็กๆไปได้แย่งผู้ชายเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเล่นเกมคู่รักวันวาเลนไทน์
เกมเหรออุ้ยฉันเล่นอุ้ยฉันชนะยายหมาเหลือแน่นอน
ฉันชนะแกแน่นอน
เอ้าอย่าฝรั่งพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ด่านที่หนึ่งตีกอล์ฟมะเขือยาวใครจะเอวดีที่สุดเริ่ม
พี่แพทสู้สู้พี่มาเรียสู้สู้พี่แพทสู้สู้ พี่มาเรีย
หนึ่ง
โอ้ เฮ้ยพี่แพทเอลลีมากเลยอะ แต่พี่มาเรียขี้โกงอะ
ไม่ใช่มาได้ไงอะเย้ฉันชนะด้วยเย้ อุ๊ยหมอกล้วยค่ะ มาเรียชนะใช่ไหมคะ
เออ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 
ฝรั่งขี้โกงอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ก็มันหลุดมาเอง
ได้ไงอ่ะโอ้เอาอย่างนี้งั้นเราไปด่านที่2กันดีกว่าไป ด่านที่2ด่านจับปลามาดูซิว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดในการจับปลานี่ใครจะได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนและก็ได้เป็นคู่รักของหมอกล้วย
โอ้เมตตามหานิยม
โอ้ยฉันแน่นอนกูไม่ต้องพูดหรอก
โอ้ยอย่าพูดฉัน
นี่มาดูคะแนนนะนี่ใครจับปลาทองนะจะได้5คะแนนปลาสีดำได้2คะแนนแล้วก็ปลาหางนกยุงได้1คะแนน3 2 1มาเริ่มกันเลยไป แจกอาวุธแจกอาวุธ
โอ้ยคอยดูนะยายมาเรียเจอฉันแน่
โอ้ยอย่ามาแย่งปลาฉันนะ
เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันขาดอ่ะ
สมน้ำหน้าดูฉัน ว้าย จับทีเดียวได้2ตัวเลยอ่ะ
ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันเก่งฉันได้เป็นคู่หมอกล้วยแน่นอน
อย่ามั่นจ้า
ว้าย ว้ายปลาทอง1ตัว
เธอโกงปะเนี่ย
ฉันไม่ได้โกง
อ้าวหมดเวลา
อันเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะดูซิว่าใครได้กี่คะแนน โอ้โหไม่ต้องเดาคนที่ชนะนั่นคือมาเรีย
โอ้อะไรอ่ะ
อุ้ย
เห็นไหม
แสดงว่าเป็นคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนได้ในการหาปลานี่สามีจะไม่อดจ้ะ
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
ไม่เป็นไรไปที่ด่านต่อไป ด่านที่3ชื่อว่าชนไก่แข่งชนไก่ใครจะได้ใจหมอกล้วย
เจอฉันแน่
ห้ามออกจากเส้นนะ
เกมเนี้ยฉันชนะแน่เพราะว่าฉันอะทรงตัวเก่ง
พลังกินชีสกินพิซซ่าของฉันต้องไม่แพ้ใครเจอฉันแน่ เฮ้ย ย่า
อย่างนี้ต้องเจอ พลังผู้ชายฆ่าใครอย่าเตะยะ
ฮะท่าอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย อ้า เจ็บโอ๊ แพตตี้ เฮ้ย โอ้ยเจ็บยายแพตตี้เล่นแรงไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โห เอ้าด่านนี้แพตตี้ชนะจ้า
โอ้ยโอ้ยแต่ฉันเจ็บอยู่นะ
ใช่ ไม่ใช่กุ๊กกุ๊ก เอ้าเจ็บเป็นอะไรอ่ะไหนดูสิ
โอ้ โอ้
เฮ้ยเธอเจ็บแขนเหรอ
ก็แขนกระแทกหินน่ะขยับแขนไม่ได้เลยอ่ะหรือว่าแขนฉันจะหักอ่ะ โอ้ยแพตตี้
แขนหักเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันหักจริงไหม
ดูก่อนดูก่อน
แขนไม่หักแต่ว่าแขนมันหักเลือดอ่ะ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมไปคลี่มาแป๊บเดียวเองอะ
อ้าวไปคลี่เหรอล้างมือหรือยัง
เออยังครับ
โอ้
เอา แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แขนหักค่ะแขนเลือดเลย
โอ้ ยอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป
เอาไปโรงพยาบาล
หมอกล้วยค่ะหนูเจ็บค่ะ
เขาไปกันสองคนนะกุ๊กกุ๊ก
ไปวันวาเลนไทน์ด้วย
เอ้า
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้แหละก็เธอเล่นแรงอ่ะ
โอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยฉันจะให้เธอชนะแบบใสสะอาดซะหน่อยอ่ะ ไปดูดีกว่าไปดู
2 hours later.
โอ้ยยังไม่มาอีกเหรอยายกุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิจะมืดแล้วนะเฮ้ยได้ไงมาแล้วเฮ้ย
หมอกล้วยค่ะ มาเรียแย้ไปตั้ง100 เข็มมาปวดมากเลยค่ะหมอกล้วย
เฮ้ยเย็บ100 เข็มเลยเหรอ
พาไปบ้านหน่อยสิคะหมอกล้วยค่ะ
โอ้
แต่เดี๋ยวนะอะไรนะพาไปบ้านเหรอ
โอ้โห เย้ยเวอร์ แคมเปญนี้เธอแพ้แล้วแหละแพตตี้เขาเย็บ100 เข็มแต่เขาได้ผู้ค่ะ
แล้วทำยังไงอะ งั้นวันวาเลนไทน์ปีนี้อยู่กับเธอก็ได้กุ๊กกุ๊กไป
ฟ้าผ่า
ไปเถอะ